ป้าซัมเมอร์เฮือนอีกรอบ <laughs> ย่างมาจะไปสอนปลาซัมเมอร์เฮือน สะพานสวยจังเลย สะพานไม้
ตั้งหลักไว้
เว้นมาพี่ ป้าบักไกลๆนี่
ยังเออ
โอ้
อิหยังเดี๋ยวไหน
มันเป็นในเรื่อง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฮ็ดเพิ่นอย่าเฮ็ดเพิ่นอย่าตีเด้โชคมาร่ำรวยคือหยังนี่อย่าไปเฮ็ดเพิ่นเด้
ตำรวจที่จองไว้บ้านนี้ ที่ดอกใส่
ผู้ใดจะเป็นคนโชคดี
อุ๊ยระวังเลยนะก็มันมีผีใจงูเขียวอะ มันเตรียมถาโดใส่ได้นะ ถ้ามันเป็นตัวนี้
เห็นงูเห็นงูหน้าบ้าน เห็นงูหน้าบ้านโศกโศก
เป็นงานแล้วนะ
เห็นพานหนาเสาเห็นงูหน้าบ้านเฮาบ่เฮาบ่ไปจองเวรจองกรรมกับเพิ่นแล้วเฮาก็บ่เฮาก็หลีกเพิ่นเอา
ถ้ามันบ่โดดใส่ถ้ามันงอว่าเป็นเอ็ดแล้วโอ้โดดชั่วใส่รถนี่ค่ะ แข่งกระโดดใส่ค่ะ เนี่ยเท่เลยนะเด็ก น้ำใหม่ไหลนะก็ได้ น้ำใหม่ไหล
อิหยังบัดนี้ ทำไมพวกเธอทำท่าทางน่าตื่นเต้นจังเลย เหมือนมีโจร
แม่จะมาสอนน้องไม่เหนียวไปจ้ะ
โอ้ยบ่แม่นวันเลย
มาบ่ มันออกมาบ่ มันตัวใหญ่ มันว่ามันบอกในใด จะบ่เฮ็ดมันอีก
เที่ยงประวันด้วยนะ แม่เมีย
เจ้าของหน้าบ่
เที่ยงประวัน
ให้เขาตี
อืม
ยังกินกันเนี่ยบ่ เขากินมาบ่
ประวัน
กินในเที่ยงมาเลย เออจูดบักโฮเขาคอย เอาเมื่อเข้านะเข้าออกเข้าเมื่อก็ออกมาจังหน่อย
หอดน้องแล้ว
มันอยู่บ้านบ่ฮอดบ่ฮอดฮอดกุมมือดอก บาก
ดังไฟใส่
พร้อมแกงพร้อมจี้ติ
ยังมันคือดังไฟแค่ โอ้ยอีแม่เป็นยังไง
เอาไปเห็นยังใหม่
ไม่ยอน
เรียกกจ้า
ปุ๊บอย่างนี้ ปุ๊บอย่างยังก็ สโน
ผู้ใด
เอิ้นสโน
โอ้ยชาวบ้านทางยกเพชรลงไล่ไปให้เขาเบิ่งกรุงเทพกรุงไทยอยู่สิ
เออ
ทางเป็นแท้
ได้บ่นี่นะป้าดนางเศร้าด้วยนาง
นี่เด้นี่พูนี่น้อยนี่สอน
โอ้ยเห็นเจ้าของเศร้าเจ้าสาวเบิ่งดูเอ้ย
แม่แม่น้อยๆนี่ก็สอนได้
อืม
ป้าด
นี่นะ นี่น่ะสอนกับร้านน้อยๆนี่
อืม
โอ้ยสอนก็อีร้อยนี่
อืม
อือ
บ่มีปลิงบ่
จะได้อีแมวอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ว่าได้จืดได้
บ่ เออ
อืม
เป็นยังค่อยงามกว่าเก่าว่าจังบ่จื้อข่อย
โอ้ยเนาะมันก็กลัวเก่าเลยเนาะเห็นจากกี้ก็ไปไม่ใช่เป็นแนวนี้มามาจาก
<laughs> เออแต่
อาย
กรุงเทพบ่
เลยเลย
ไผหานะอยู่บ้านได้เลยเขาสิไปไส
ไปเอาเสียมอยู่เทียงมึง
บ่
เออ
ไปกูสิขุดกระปูถา
คือบ่ถือมาเสียม
อ้าวก็คงบ่ฮู้ว่าสิมาสอนที่เขาก็ได้ว่าได้สิหาสอน
อืม เห็นไหมรถเพชรต้องไล่ทั่วที่ไม่ทั่วโลกเลยนี่
จ้าทั่วโลกเลยเห็นทั่วโลก
อืม
เป็นยังมาขอสอนนำ
เลยนี่
ลูกก็สิเห็นคือกันเฮ้ยแม่ไปจ่อยแม่กูสิโทรมาด่ากูอีก
เนาะ
เออ
บ่เฮ้ย
เขาบอกเองไปใช้เองเก็บแล้วใครหนองอย่างแต่เฮือนเอาร้าน
เออ
อืมหันได้ล้านกับบ่
อืมร้านน้อยกว่านี้ก็มีอยู่บ้านน้ำใหญ่ๆโห
ป้าสมคือเก่งนะบ่เนี่ยอ้าอีร้อยคือเก่งแท้ลูก
สวัสดีดูลูกหล่ะ
สวัสดีด้วยลูกสวัสดีดู
สวัสดี
จ้า
เออ
ป้าลุงมันบ่เคย
ป้าเก่งแท้
อืม
เนาะ
คือเอ็นอีนางมามาลงเหรอกา ก็เอาพี่ช่างมาหายมาช่วยเรือปลาหาโรคเขาอีกสามสี่สอบปีเองหัวหน้าฮะ
อืมเจ้าหนังสือหยังเกาะ
มัน
วันเออ
อืม
วัน
ก็ลูกพ่อใหญ่กำบ้านน้ำมงฮะล่ะ
เออ
ก็เฮือนก็เครื่องข้าวก็มาถามบุญมาหันดีกับพี่น้องกับคำมติก
อืม อืมอืม
พี่น้องกันแล้วกันพัวมันเอิ้นเฮาก็
อืมพายกับพายมุ่นนี่
เออ
พัวมันเอิ้นเฮาก็ไม่เฒ่า
อืม
อืม บ่แต่คอยอันเงินอีเลย
ก็คือเขาพัวเขาหลังนั่นแหละเอิ้นเฮามาไม่เฒ่า
จักปีละอันตัวน้อยๆหั้นนะนะ
ห้าปี
ป้าสมคือเก่ง
ซ้ำก็อีร้อยยังวะ
สมคือดุแท้ลูก
ปีหกปี บ่ดูเจ้ได้
ชอบอะไรสิ
พ่อแม่ก็
ชอบไปลงตลาดเพื่อชื่อมาม่า
อืม
เนื้อถ้าอยากกินมาม่าเดี๋ยวอยากไปเอาพี่ถอนกุ้งเอาไปไปขายจากทงทงทงอ่ะไปขายก็ชื่อมาม่ามาให้ลวก
มาร้านหัว
ห้าคนไปแมวอยู่น้ำเช้าหัน
อืม
มันสิพ่อดำพอดีเลยที่ถือกระลอกแยงขาวฮะ
อืม แต่อีร้อยเก่งแฮงบ่มีปีงบ่เอื้อย
บ่
ทุกคนพากันมือเอาเสียมบ่น่ะ
เออ
จักเด้
ยังคอยนั่งอยู่เนี่ย
เออใส่อีลอยอีลอย
จักเด้งองนะจ๊ะ
มันสิมีเสียมนะใช้มันไปหาเสียมน่ะ
เดี๋ยวมาขึ้นตารางนะเจ๊
บ่
อืม
เนี่ยก็ลงทุนพอเออค่อยมาแต่ว่าน้ำมงก็ได้
<laughs>
อันนั้นก็ลูกเคยป่าเตียง
รอ หัว
อืมหัวอีกตัวนี้
อืม เออ
ลอยก็
ว่าตรงนี้แหละคอยด้วยนะไม่นะไม่ทางหลังนะญาติมันอันน่ะคอยเด้อ
อืม
รอได้หนาว
อันเด้นั่นน่ะเออ
นี่บ่รอ
ก็จะไปก็ได้มากรุงเทพกรุงไทย
มาใช้มาแต่น้ำมู
อืม
ปล่อยมาแต่คุณรอ
เจ้าอยู่อยู่หน้าน้องจะเห็นเจ้านะมันน้องจะเห็นเจ้าค่ะ
<chuckles> มันน้องขี้เห็น
อืม
น้องนนหินแห่นี่บ่
อืม
น้องก็อยากขี้เข่าบ่ร้อย
โอ้ยห้าเข่าไปแล้วโอ้ยได้กูโชคกูจังเข่าไปอยู่บ้านที่กูอยู่นี่ คนน่ะ
เออ
อืม
บอจะว่าไว้มาในเทียง
ขี้เข่าและร้านขี้เข่าและอันนี้
ความที่ขึ้นกินนี่นะกูจะพามันด่าแม่สอนนี่ถ้าแม่สอนนี่เพื่อนแม่พาสอน
เออ
ร้านก็ดูเถอะเนาะ
อืม
ดูไทยลานก็ได้
เลี้ยงลายแถวร้านกะอ้าว
บ่หาอิหยังลูกอีเหียนได้มึงได้นี่นะ
ห้วยเขามาเกิดน้ำเนาะ
อืม
ลูกอีเหียนได้ลูกอีนี่
งูเอียนกับช่อง
เอาแม่ไปใช่ค่ะ
ไปกูพามึงว่าเด้นักเคยช่องเดือนวันที่ยังมั้ง
ที่สามสิบ
วันที่สามสิบบ่บืนวันที่สามสิบเอ็ด มือฮื้อผมอีกมันจะออกเข้ากะ
อืม
นี่
อืม
เลข
ขอเลขแล้วบัดนี้
อืมเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นอภัยอ้าวบอกปีนี้
ซื้อเลขบ่
นี่
อืมเพิ่นบอกกันนะ
งวดนี้เพิ่นบอกเด้องวดนี้
เพิ่นเด้ คนใหญ่เห็นเด้ปว่ามาหันว่าคนจะมาจับเอา ควายเอาว่าเพิ่นเลี้ยงควายหน้านี่ เจ้าชื่อชื่อบ่เรียกควายบ่
เลขควาย
อืมอืม
เลขควายมันเป็นเลขหยังบอกตัวเลขดู
ว่าเก่าเก่าบ่คือ ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า
นี่ น่ะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า
อืมชื่อห้องบ่ฮู้
อืม
เฮ้อ
เลขไทยบ่นี่
ไม่บ่เรียกไทยเรียกเปียดก็ไปอีกลาวบ่มึงฮะ
ข้อยผัดข้อยผัดบ่ได้ซื้อเลขข้อยนะ
ไง
คันซื้อก็สิซื้อแต่เลขไทย
วะ
เรียกเรียกเวียดอย่างเดียวมันเนี่ย
บ่
ฝันถึงบ่ได้
ว่าเลขเล่าออกแล้วเล่าออกสี่เก้าเก้า
ง่ายเราออกกี่เก้าเก้าพังอันนี้กว่า
อืม เออ
ธรรมดา
แล้วพันบ่อันนั้นน่ะ
โอ้ถามพ่อใหญ่นั่น พ่อแม่เข้าใจว่าชื่อเลขกันทึกพ่อใหญ่น่ะมันหักบ่วน
เออ
คนให้เอาให้เงินให้คำมันหักบ่วน
อุ๊ยอย่าไปเอาได้หาเงินหาคำเดี๋ยวจะเป็นอั่นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อีก
เอาแล้วคนให้เห็ดต้นเขาไม่เอากับคนให้เห็ดต้นเนาะ
เออ
เอาไปขายเอาเห็ดต้นให้จะไปเกิดไปคาน
อืม
บ่แม่นยังหรอก
อ้ายอีร้อยก็ตามก้นแม่ใหญ่แท้
โอ้ยบ่ได้ว่ากูล้างแข้งกูก่อน เมื่อตลาดว่ะ
เออเมื่อขายอยู่พู้นบ่
อือเห็ดทงหาเช้าหาเช้าหาเช้า
แม่นแหละยังก็เป็นเงินเนาะเฮ้ยแถวบ้าน
เออ
มาแล้ว ตะกร้าโหลด
ย่าง ย่างแต่ <laughs> ศูนย์จุดศูนย์
ท่านหายขอยางมาเอาเขาก็มานอนอยู่เที่ยงเลย
ย่างนำแยง สองคนพากันย่างนำแยง อีกสองคนนี่ก็พากันนั่งอยู่ร่ม
ถอดแล้ว ถอดทิ้งไว้ในกระตาโลด
สิบ่มีคนอันนั้นบ่ หวังว่าจะไม่มีโจร เดี๋ยวคือซุมเราย่างอ้อมลงมาเนาะ แล้วก็ทางเมือทางพู้นเนาะ
นี่ได้เนี่ยทางมา
เออ
ไปฮอดนี่ก็ใกล้เที่ยงหมองเฮาแล่นลงเที่ยงเที่ยงเย็นนี่
อืม
หมองเขาผ่านมานี่กำลังขึ้นโน่นนะเที่ยงน่ะ
ชั่วผ่านมา
ขึ้นมานี่ก็ฮอดเที่ยงแล้วแหละย่างข้ามไปนี่ก็มันไม่อันนั้นเด้ ตัดเด้
อืม
ตัดเพ่ง
ตัดเพลง
ตัดอูอยู่เทิงตัดเพ่งอยู่ลุ่มตัดเพ่งข้ามไปมันก็ถึกอันคึมทำพระ
เออ
คึมทำพระอันเขาย่างไปนี่ก็บ่ได้ใกล้เด้นี่เขาย่างข้ามหัว
คึมน้ำผาหั้นใด
อือ
อ้าว ใกล้ๆนี่บ่
เอ๊ะนี่นะเขาประมาณเนี่ยออกไปเห็นหน้านี่คึมทำพระเขาก็ย่างข้ามไปนี่นะ
อืม
กระทั่งโค้งทางคึมทำพระมันลงบันดงเนาะ
เออ เออ
ก็ถ่ายเลยดิ
ไปแล้วบ่
ฮะ
ปีบ
อ๋อกด
ยังขาไปบ่สั่งเฮาเนาะ
บ่ได้ยินดอก
จะ ขนมจีนอร่อย
สวัสดีอ่ะ
สบายดีเอ้าเด้อ
สบาย
นี่แหละคนหัวจักความ
เบิ่งดูว่าติบขาวบ่เมียนะ
นักเรียนน้อย อิหยังเกาะ ติ๊บข้าวมีหยังสบายสิให้เอื้อยกินบ่นี่
บ่มี
ให้เอื้อยกินข้าวบ่โอ้ยบ่มีหยัง
เกี่ยวกับกล้วย
เออ กินกับบักกล้วย กินง่ายอยู่ง่ายดิ
อืม เด็กน้อยอยู่เพื่อนก็เห็นกินกับน้ำตาลหรือกินกับแจ่วจ้ำแบบเพชรผัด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 กินน้ำ
เออ อืม เอาปะทงยาง เอาปะ
เอาอยู่
เอาปะ
เอา
<laughs> ทงยางก็เอาอร่อยเอาไปใส่เนาะ
เอาไปใส่เกงคุณให้แม่ใหญ่
เอาไปใส่เก่งคูน
บอกพ่อใหญ่พันเกงคุณมาเริ่มเลย
ของเฮาสิป้าดูเขาจะเอาไปหอยผลแล้วนะ
ใช่ ป้า ให้สิไปใส่น้องเทิงดิ
ป้าตัวนี้ น้องตัวนี้มันคือแปลนอ่อนหล่อแท้ มันก็จะมีอยู่บ่นี่ เอามากระทัน ในเมืองหมากนี่ได้นี่
แขนมันยาวแล้ว
แคนบ่ยาวมาสิ มันติเตี้ยหนึ่งนะมึง อันนี้ตอนนี้ดก
หน่อยเกิดมา
พี่เป็นสุสาน เยอะ
มีเดียวมีกับแป้งใส่แม่งกันแม่งกับซาด
ไม่ก่อยกันเนาะ
นั่นแหละนะอีเมียทุ่งยางไปหา
ไปใส่ลูกหัว
โอ้เป็นหัวควาย
น่าตบหัวแมว
มันก็มีอยู่บ่น่ะนะ ได้อยู่บ่นะ
แมว แมวอยากแมว
ปลา
เออ
อืม
มันบ่มีปลาซ้ำ
มา
หัว
หัวใครหัวกวน
น้องน้องตัวนี้บ่มีปลาสตองตัวหมาซ้ำ
บ่ได้ บ่มีถั่วต้นนั้นได้หาคนกวน
อืม
เออ
บางเล็บแมวมันหาบ่มีเล็บแมวดิเดี๋ยวนี้ บ่มีหมากมัน อันก็บักหญ้าคิวพี่น้อง เวลาเป็นแผลเป็นบาดยำบักหญ้าคิวใส่กระเซ้า ยำใส่แผลเจ้าของ อุ้ย อีสัง
ควายตาคาไล่ไปเลย
ไผปะติงนะตกหนอง
อย่างนั้น
ที่ได้ก็มันจะกินนั่นน่ะ
อย่าติ๊กตกหนอง
มึงมาคุดแท้ได้ได้
กบอะไรทุกอย่างน่ะ
ยังจะขุบกบปองได้นี่นะ
เออ
เขาหักแท้นี่ก็จะบ่ฮักบ่บอก
อ้า กบถึกแย่ง
อืม
ป้า บ่นะ
คนจะเป็นหัวคุด
หากินง่ายดีเนาะ คุณแม่งเอียงยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับเนี่ย
แมงหัวควายเขาว่า
เอาไปขัวกินก็ได้สบ
แม่น
เออเออกินอีหยังแปลกๆได้นี่เนาะเอ้ย
กับลูกหัว
อันก้อยแม่งข้าวสารนี่นะ
อันนี้ลูกหัวกลูกหัวกเขีย
ก้อยกินดิบๆดิ
ไอ้ปอบมันใหญ่กว่า
ขัวแล้วเนาะ
เออ
ปล่อยปอบไปน้องล่ะ
เอากบ เอากบอีกแล้ว
กบอีกแล้ว
น่ะ เด็กเพิ่น น่ะอ๋อแล้วกูวนกันนั่นน่ะ คนละโตเลยน่ะ
ได้คนละโตแล้วสิเพิ่นว่า
เออ
อ้าตัวเป็นใหญ่นึง
ป้า มาสอนเอากบตัวนี้บ่แม่นสอนเอาปลา
นี่มาหาขุดอยู่ทางนี้
อืม
นี่แหละ
ป้าสิเพิ่นได้กบ เฮาละคนรู้เว้ยย้านกบ น่ากลัว
แซ่บ
ป้าตัวบักใหญ่นี่ตัวนี้ให้ใหญ่กว่าตัวนั้น
ครับครับ นี่ก็ใหญ่เกิน
คู่มัน
เออ
ผัวเมีย
เอาอีกรู้เจ้าได้ยะ
สั่งว่า
เออตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ตัวก่อน
อ่าง่ายกว่าฮะ
เอาอีกดูมึง
ลูกหัว
ไม่เชื่อ สี่บาทสี่โตมีด้วย
ถือเสียมาคุดเอาโลดหั่นน่ะ
อืมอย่าได้กบเป็นก็คุดได้ อ้อมอีกนะ
เอาออมอิ่ม บัดทีนี้สิแนะนำอันนี้เนาะทุกคนบัดนี้ ใบเป้า ใบเป้าสำหรับคนที่อยู่ฟืนอยู่ไฟ เขาเจ้าก็เอาใบเป้าไปสุม ไปสุมให้แม่ลูกอ่อนกับคนที่แบบรถล้มรถหยังมาก็เอาใบเป้าอันนี้ไปสุมให้คนแบบว่าบ่ให้เลือดคั่งในกระต้นกระโตหั้นนะ นี่ต้นเป้า ต้นเป้า ใบเป้า แต่บ่รู้ว่าประเทศเขาเจ้าเอิ้นใบหยัง นี่แม่ลูกอ่อนส่วนหลายเขาเจ้าสิเอาไปเดะ
อืม มันจะอยู่นั่นมันงาตายอยู่ไป
จองได้เราจับ
อืม
โอ้นะ
นะ
นี่ก็คืออีกบ
บอลน่าจะได้กบอีก
ก็คือตัวหัว ลูกอ้วกเด้
ดุง
ลูกยังบัด
กบกลางเพลงว่ะเนี่ย
ลูกกบบ่บัด
ว่าละแกงเอาเนี่ย
ได้ลูกกบอัน
ใช่มือใช่ว่ามันปล่อยเบ็ดปล่อย
โอ้ย กินหยากินดินเลย
กระเน่า
น้ำยังไม่ค้างชนะไว้ที่ที่สิตาย
นี่มันกระเน่าแต่ต้นนี่แหละ เนี่ย
เนาะมาสอนเอาเนาะอุด มาสอนได้เสียเบ็ดเลยนะครับใช่ปอบ
อู้มันบ่ได้หยังได้แต่หมากขี้หินเนาะ
พ่อพ่อมันอยู่นั่นนี่แหละกบอยู่ในหน้าปาน
บ่ได้กินดอก
หน้าปาน
อยู่ใช้อยู่ในน้องเลยมึง
ลูกมันละบัด
มา
บ่ว่าติมันสิอยู่แต่สองผัวเมีย
ไปอีกแล้วค่ะถอดไปแล้วแถว
ไปเลย
ไปได้หรอก
ไป
เลย
เออสอนสอนอย่างละสองหอบสามหอบพอไปน้องอื่น
สองห้อง
หากินแบบนี้เลย <laughs> อันนี้ก็เมียเพิ่นมา
น้องทำได้เลย
บ่มีเลิกนะ
ให้กำลังใจ ให้กำลังใจผัว
กบ ไปสักขุดอยู่ในน้องขอบ
มานั่งกิน
เออ
น้องนะได้กบ
กินทำหมักสมเสียวเหรอ
อ๋อชุมพรได้บักชมเขียวคนหนา
คือได้หมักสมเสียวมา
เนี่ยบ่เจ้านั่งเนี่ย
อืมเขาเป็นโทรมาเช้าเออฉันจะสอนว่า
บ่
เรื่องเองค่ะ ไปไปกับเปื่อยไปนำ
สอนบ่ได้ซ้ำบ่นาง
มันขาดไง
วิธีหากินหั้นนะสอนบาทสองบาทมันไปล่ะ
นี่ละแก่คอยที่คอยแก่ขึ้นบ้านให้ ผมก็ราคา จะปืนทองทองทอง น้ำลาย จะปืน
โอ้ อ้าว
<laughs> กลางกระจอกมาลืมหุบ บุไปบุมบัมบุมบัม
จองขาด
<laughs> เสียงอีนั่ง
ทำไมนี่นั่งผู้ใด พอเป็นนี่นั่งผู้ใด เกี่ยวกับแย่งแล้วก็ว่า
ไปน้องได้แบบนี้
ท้องทางครับ ขาดขาดนะบ่
อืมน้องท้าเข้ามานะ
ทางเขาผ่าน
ลูกแนวมันกินอยู่ก่อน
เลี้ยงแม่นะเราฆ่าเป็นคนอยู่แล้วหนาเป็นคนน่ะแบ่เขาน่ะ
เออ
บอกแบ่
บ้านเฮาเดี๋ยวไปปล่อยมันได้ในป่า
ว่างอย่างนั้นนะมีต้นตู้แดง
พ่อจะไปเห็น เนี่ยพวกเนี่ย
เอาไปใหญ่กบ
เนี่ยเบิ่ง ปลายักษ์ ยาง
ใหญ่กบมีกบแต่ต้องแล่นไปหาเสียมอีก
มัด ลุงงงเว้ยลุงงงเท่าไหร่ที่เราไม่เกิดมาเท่า
<laughs>
ขึ้นแต่น้องตัวนั้นเลย ไม่เกิด
หัวทางสุเฮามาอยู่พวก
ก็เลยถามแต่
ป้าเขาก็มาดูอ้อมอันนี้แท้ว่าเนาะ
เกิดไป เขาเริ่มเกิดว่าก็คือว่าพวกยิบเอาอะไร
หัวเขานี่นะ หัวไห้ดินหน้าเขาเนี่ยซึ่งมันคือดูอ้อมแท้นี่นะ
เกิดเรา
ไปเจ้าคลอง
หน้าพระสปติกอันนี้นะ เขตอ้อมหัวหน้าของไผ
น่าจะชูนนี่นะ
ว่างนี่คือบ่มี เออหัวอันนั้นเขาซื่อ
บ่แม่นเบิดเป็นแสนบ่บ่เฮ็ดหัวซื่อๆนี่
มัดกูกับคิดอยู่นะ เออ บ่มุงก็ว่าซุกนี่ บ้าเกิดไว้น้ำกันเนาะ ก็สิถือเอาซองนี่แหละกูเลย แล้วเกิดไพ่อีกวะ
อันนี้ต้นยังว่านี่วะ
แล้วปิดไปสิว่าเออเราไม่ได้ถือเกิด
ต้นยังคืองามแท้
ต้นดู
ต้นดู
นี่ก็แม่อะไรนะเขาจะพูด อ๋อน้ำบักยา
อืม
บัด บาก็คอยบัดถือเกิดอะเกิดใจวะ ก็เคยหมด
แล้วแต่น่าจะให้มาดงเลย
แถวนี้มีหูอยู่ได้
นี่นะมีแต่หูตัวนี้ หูกระปูอีน่ะหูบ่ได้อึด
ตามีเขียดอะไร บัดเบิ่งกะค่ะโอ้ยแม่เจ้าวะ
อิหยังคันแย่เข้าไปถ้ามันคันมันเป็นน้ำมันมีกบแม่นบ่
เออแม่น เทื่อบ่มีมันช็อตกับปูได้ เนี่ย
ตาดอน
อืม
เพียงไปจ้ะ
ให้อาจารย์
หันเนาะมันถึงดีเนาะ
ความรู้สึกนี่คือพวกเราอพยพนี่
จำกูว่ากินมาได้ไหม
อพยพหา
เฮ็ดแต่ไก่เฮ็ดคน
ปลาเถอะปลาเบิ่งได้นะปลาซิวดองแดงดองแดงอยู่
ลองดู
ปลาดองแดงดองแดงอยู่นี่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเบิ่งเขาเจ้าอัน ปลาซิวมันโดด
ตามคุณเนี่ย
สอนเนาะสอนกลางเว้นเนาะ
ปลาออกก็จับ
สอนกลางเว้นสำสิเป็นลม
มา
แดดแจ่ม
อ้าวก็ขอตามเลย
มาขอตำแข็งละมันได้แต่ปลาซิวหั่นนะหัวโดดอยู่
เนาะ
เอ้าบักได้หลายหนึ่งปลาฮะ
ยิ้มว่า เอาเอาเอา
เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้ย
ท้องมือมึงเนี่ยท้องมือ
<laughs> ทีมแยงแล้ว
เอา
เอาไปแหยกไปไหวก่อน
มึงเนี่ยกูหาวแหวงแง่ใส่มึงอีกได้
อันนี้สอนบ่ได้ซ้ำตัวนี้นะไว้นางค่ะ
โอ้ยพี่ดานี่บักใหญ่ดีนะ
อืม
ตั้งงบป่าดีเนาะ นี่มัน ตั้งงบป่าดีใช่แต่ตาจะมีปลาขอปลาดุกเนาะ
ลงงมไหมมึง
บ่ได้แล้ว ถือเนี่ย
มึงถือนี่ไปให้กูดูมึง กูสิไปเบิ่งปลานะเขาเจ้าก็ <laughs> ไปเบิ่งปลาก่อน ตะกี้นะเมียวก็เคยสอนปลานั่นนี่แหละ ไปหาอยู่หากิน แต่เดี๋ยวนี้บ่สอนละยันปิง แต่ยังน้อยนะโอ้ยม่วนคือยังได้หาสอนนี่
ย่างก็ได้ โอ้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  เรื่องเริ่มเนาะ
อืม
ย่างคือก็ยังเมื่อย
ย่างซื่อๆก็เมื่อย
บ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยใหญ่บ่
อะไรทำไมท่าทางน่าหมดหวังจังเลย
ไปใส่
คนบ่
อะไรนะ
พอได้เรียกไอ้ดอก คุณข้ามชอบครับ
ป้าคือจะโดดดงเด้งดงเด้งอยู่เนาะ
พอชี
เอาสะดุ้งมาเอาสะดุ้งมาตึกเอาเจ้าได้มาจาก
บ่ มันอันถ้าแม่นว่าแยกตัวเราบ่ขาดมันก็สิอะไรอยู่ ขาด
แย่งขา
ตายกันนี้เปล่า
มันตัวนี้มันอยู่น้ำตัวนี้
มันสิได้กว่าแย่ง แย่งขามันสิได้กว่าแย่งเกี้ยว
มันอยู่น้ำออกแล้วมันอันอยู่ปลาไปน้ำ
อืม
มันนัก นี่ตัวน้อย
โอ้ยพอดีกินเลย
เอาเลย
จำคงเต็ก อ้าวพอกินได้ ไปซื้อเลย
ก็ซื้อด้วยนี่ กินแต่ของดิบ
อืม
ต่อไปไปแต่ปลาคอใหญ่แม่
บ่ใช่เห็นได้ปลา
เอาสะดุ้งมาตึกไหลเอาจอยได้กว่ามันจัก สะดุ้งมากางแล้วก็ไหลเอา
เขาจะบ่สะดุ้งมันไหล คือบ้านเฮาเขาโหยแซ่เลย
อะ
เอาอีก ลำไปลำมา
ย่างกลับได้เนาะ
คอยละไปเจ้าย่างไว้มอง ไปเลยนี่ เอาเขาเราพังเลย เดี๋ยวเข้าเข้าแล้ว
ขึ้นมันเข็ดมามันก็ดังไฟแม่แล้ว
ซุมเฮาในต่ำบ่มีเวียกบ่มีงานเลยเด้อ ก็เจ้าสอนกุ้งซุมเฮาก็หาหลอก
มันสิพากันยากกันนะที่เราก็ตั้งจ้องผัดโอ้
เอาคือบ่หยังพุ่นจ้ะ นี่นี่ใบอันนี้แนะนำพี่น้องด้วยนี่ใบหยังนี่
นี่
กินได้ได้นี่
แบบว่า
ใบมะหว่าเอาหยอดมันไปกินกับลาบปลา
เออเวลาอันหูเฮาเป็นตุ่มเป็นหยังแบบว่าแบบ มันเปื่อยนะเป็นน้ำน้องน้ำน้องอ่ะ
เออ
หย่ำพ่นใจนะ
ยำพ่นใส่เลย ใบมันก็ไปกินได้ ใบมันก็เขาจะไปกินกับ
ถ้าไว้คือยังนี่บาด
ก้อยปลา
พวกเป็นบาดเปื่อย ได้ได้ได้
แต่สิไปทางใดสายน่ะนะ อีนางเด้อสะ
เออ
อีนางเด้
นั่งกับเมื่อน้ำกันเท่าเนี่ย
เออ
เอาคือบอก
ลงนี่ก็ได้
เบิ่งน้ำเงี้ยวก่อนนะเอาไปนะ
ไปเด็กกูฮุกคันจองเอาก็ได้ปะ
ทุกคนจะออกไปสัญญาณนี่
ไป
ได้นั่งเด้อ
ปูป่า โอ้ยขี้ดินทรายนะเขาคือบ่ลงนี่แล้วจ้ะ โอ้ย
หางมือเลย ที่สอบไปน่ะ
อืม
หางมือ สุด
โอ้ยมันคือเย็นทว่าทรายไหม โอ้ยเย็นตีนเด้
นั่งดีใจ
มีแห้งตีน
เจ้าของเขาเจ้าบ่กินเลยว่าจะอันนั้นเด้
บ่ได้กินแล้วบ่ได้เอาแล้ว
อืมอืมแล้วหาเอามาให้แม่เฒ่าตัน
แต่เราก็ยังบ่ได้กินกินแบบนี้